รู้ไหมว่าใครคือสตรีที่กล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย วันนี้มาฟังเรื่องของบุญเหลือ หลานสาวของย่าโม บุญเหลือเป็นสตรีรุ่นแรกที่มีฝีมือร้อยมาลัยอย่างเซียน แต่เธอไม่ชอบทำนะ จะทำก็ต่อเมื่อย่าโมสั่งเท่านั้น เพราะบุญเหลือชอบหมัดมวย ชอบเล่นดาบ มีฝีมือรองแค่ย่าโมคนเดียว วันหนึ่งที่เจ้าเมืองต้องไปราชการ บุญเหลือก็ร้อยมาลัยให้สวยงามเป็นพิเศษ แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ทัพศัตรูจากอีกเมืองบุกเข้ายึดโคราช กวาดต้อนผู้คนออกจากเมือง บุญเหลือกับเหล่านักสู้อยากลุกขึ้นสู้ทันที แต่ย่าโมห้าม บอกว่าหากจะสู้ต้องชนะเท่านั้น ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเสี่ยง คืนนั้นที่ทุ่งสำริดหญิงโคราชวางแผนมอมเมาศัตรูด้วยเหล้าแล้วลุกขึ้นต่อสู้ แต่แผนพลาด นายกองศัตรูจับได้ บุญเหลือมองเห็นนายกองยืนอยู่ใกล้เกวียนดินปืน เธอรู้ดี วิธีเดียวที่จะทำให้ทุกคนรอด คือต้องฆ่านายกองตอนนี้ แต่ไม่มีใครมีอาวุธ บุญเหลือเห็นคบไฟ เธอคิดวิธีได้ทันที บุญเหลือคว้าคบไฟวิ่งไปที่เกวียนดินปืน สละชีพตนเพื่อให้ทุกคนรอดพ้น นี่แหละคือ วีรสตรีผู้กล้าแห่งแผ่นดินไทย